ไม่มีล้ม มากนะ นี่ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับอันนั้นยอด มัจฉาบุเรนะครับ นี่กำลังเปิดเลย ช่วงที่ลงจากพูนฮิลมานะครับยังไม่ถึงด้านล่างก็จะมี ดง กุหลาบพันปีนะ ต้องเดินออกนอกทางมาหน่อย ที่เห็นอยู่นี่คือเทียนนกแก้วนะ ดอกไม้หายากชนิดหนึ่งนะ ขึ้นอยู่ที่เชียงดาวนะ รูปร่างจะเหมือนนกแก้วนะครับดูดีๆมีปากมีปีก มีหางด้วย สองก้นนกแก้วนะ
นี่คือดอกบัวผุดนะครับ ดอกไม้พันหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ลองเปรียบเทียบขนาดดูนะครับนี่คือขวด ก็ใหญ่กว่าขวดมากเลย นี่คือเกสรข้างในนะครับคอยล่อแมลง
แพนางไทย นะครับ ตรงนี้วิวจะเป็นวิวกว้างนะครับ ผมว่าเป็นวิวเขื่อนที่สวยที่สุดนะตรงนี้
อันนี้คือ ฉลามครีบดำนะครับ บริเวณป่ากงกลาง ที่หาดไม้งามอุทยานชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับ ก็ถ้าเรายืนอยู่หน้าหาดนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับป่ากงกลาง จะเยอะเลยนะครับเป็นพวกลูกๆปลาฉลาม นี่น้ำตกเปโตะนะครับ เขาเรียกว่าปิตุโกหรือว่าเปโตะลอซูก็ได้นะสองชื่อนะ นี้ตอนเช้านะครับของวันที่สอง น้ำตกรูปหัวใจนะ ก็รูปหัวใจก็ง่ายๆก็อย่างนี้ครับ
นี่คือน้ำตกสอยดาวทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังโรยตัวกันอยู่นะฮะ โอเค ลงเร็วมาก ลงมาแล้วลงมาแล้ว เฮ้ยยาเฮ้ย โอ้โห โหเข้ากลางเลย
ได้เลยพี่ โอเค ตอนนี้ หลังจากเดินขึ้นมาจากแคมป์นะครับไต่ระดับอย่างเดียว ครับแล้วก็จะมาถึงตรง สันคมมีดนะตรงนี้ ก็จะมีเชือกนะ ช่วงนี้ก็กว้างไม่มากนะ อันตรายหน่อย ต้องระวังให้ดีอันนี้ก็จะเป็นสันคมมีดนะครับ ช่วงนี้ก็จะ เสียวๆหน่อย กว้างไม่เยอะ ก็จะมีเชือกให้เดิน พระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพ